ทั่วถิ่นทิศธงทองท้องถิ่นทั่วไทย แหล่งหนใดใกล้ไกลนั้น พร้อมกันร่วมกอบร่วมกัน สร้างสรรค์ประสานงานด้วยความสามัคคี ความเหลื่อมล้ำกำลังครอบงำไทย
ครับ สวัสดีครับ เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ฐานราบของชาติ
ดร. สุขอนันต์ วังสุนทร หรือ ดร.บ้านนอก ในฐานะ ประธานโครงการรวยปลดหนี้ด้วยพืชเศรษฐกิจ
การโกงชาติไทย
ขององค์การสืบสวนการทุจริตและ เครือข่ายเกษตรกรสยามพลแห่งประเทศไทย ได้มีการ
ยิ่งใหญ่และไปไกลเกินที่ฝัน
อบรมให้ความรู้กับ คณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์รวยปลดหนี้ด้วยพืชเศรษฐกิจ และ
อา
ประชาชนที่สนใจ
เพื่อ
ที่ จะดำเนินการโครงการขับเคลื่อน
ใจล้วน
รวยปลดหนี้ด้วย
ประชาราชไม่ยอมให้คอรัปชันก่อกวนองค์การ
พืชเศรษฐกิจ ทั้ง พืชสามตัวประกอบไปด้วย หญ้าเพชรน้ำผึ้งเป็นหญ้าพลังงาน กระท่อม และ ไม้พยุง ไหหลำ ซึ่งได้มีการ พิจารณาจากองค์การสืบสวนการทุจริตแล้วว่าเป็น ทั้งพืชสามตัวนั้นเป็นโครงการที่ดีมีตลาดรับซื้อแน่นอน และก็คุ้มค่ากับการลงทุนชนิดที่ เกษตรกรประเทศไทยนั้นไม่เคยเจอมาก่อน
ทองท้องถิ่นทั่วไทย
ใครที่สนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม
ไกลนั้น
โครงการ
พร้อมกันรวมกอบร่วมกัน
รวยปลดหนี้ด้วยพืชเศรษฐกิจทั้งสามตัว
สร้างสรรค์
สามารถติดต่อประสานงานกับ
ความสามัค
คณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ โครงการรวยปลดหนี้ด้วยพืชเศรษฐกิจ
กำลังครอบ
ใน พื้นที่ใกล้เคียงของท่านได้ องค์การสืบสวนการทุจริต
ทันที
ที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก
ช่วยชาวฐานราบของชาติเรา
ขอบคุณครับ
เหล่านี้เหมือนน้องพี่ชาวไทยให้กัน รวมหยุดยั้งการโกงชาติไทยทีจงอย่าได้มีคอร์รัปชัน ชาติจะยิ่งใหญ่และไปไกลเกินที่ฝันไทยทุกท่านทุ่มเททั้งทวน จิตอาสาทำงานเพื่อชาติไทย อยู่หนใดตั้งใจล้วน เพื่อประชาราษฎร์ไม่ยอมให้คอร์รัปชันก่อกวนองค์การสืบสวนการทุจริต